มื้อนี้บ่บานวะ ฝนตก อย่างงาม พี่น้อง สองแสบเล่นอยู่ข้างนอกพี่น้องคะ สวัสดีค่ะทุกคนค่ะ มื้อนี้ก็มาพบกันอีกแล้วนะคะ มื้อนี้ก็มาพบกับสองแสบอีกแล้วพี่น้องค่ะ มื้อนี้ก็สิมาเฮ็ดเมนูเช้าๆ ให้พี่น้องคิดอยากนำอีกแล้ว มันมาเฮ็ดเมนู มาเบิ่งกันเลยค่ะ ว่าสิเฮ็ดเมนูอิหยังมื้อนี้ ตามมาตามมาค่ะ ติดตามกันเลยค่ะ ก็สิมาเฮ็ดเมนูเช้ากันอีกแล้วนะคะ ของเฮานะคะพี่น้องค่ะ นี่ค่ะ วัตถุดิบของเฮาพี่น้อง เมนูเช้าพี่น้องค่ะ ก่อนสิเฮ็ดก็ต้องมีลีลาในการเฮ็ดกันพี่น้อง เช้าวันนี้ค่ะ คือเก่าล่ะพี่น้อง ผักอะโวคาโดคือเก่าพี่น้องค่ะ อะโวคาโดนะคะพี่น้องค่ะ อาหารเช้าของเรานะคะ <laughs> พี่น้อง แดน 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 แซนเดอร์ แดน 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 หมุนกันพี่น้อง สเปนเน็ต ใส่สเปนเน็ตพี่น้อง แล้วก็แครอทพี่น้องค่ะ แครอท เมนูเช้าพี่น้องกัน หั่นเป็นชิ้นพี่น้องค่ะ เชฟกระทะใหม่เด้อนี่พี่น้อง เชฟกระทะใหม่ใหม่พี่น้องค่ะ หั่นเป็นชิ้น เตรียมเครื่องไว้ก่อนพี่น้องค่ะ ที่เฮ็ดข้าวให้น้องเอ็กเซนเดอร์กับน้องสกาย แล้วสิกินนมพี่น้องค่ะ เดี๋ยวนี้กำลังกินนม ได้แครอทพี่น้องค่ะ หั่นอะโวคาโดพี่น้องค่ะ เปื้อนหมดละ <laughs> บอกว่าเป็นเปื้อนหมดละ อะโวคาโดพี่น้อง อัน สิเฮ็ดเมนูหยังมาเบิ่งกันเลยพี่น้องมื้อนี้ ถั่วเทศพี่น้อง แอปเปิลเต้นกัน แอปเปิลพี่น้อง อึ๊บ <laughs> เกือบ เกือบ หั่นแอปเปิลพี่น้อง เอาในมันออกก่อนเด้อ เอาเปลือกมันออกนำก็ได้พี่น้องคะ ถ้าบ่มักเปลือกมัน สองแสบมาละ You want apple? คือสิบ่เอาแอปเปิล What are you doing? Mommy make food. เอาหยังล่ะลูก สิเอาหยัง สิเอาหยังนี่ นี่ สิเอาหยัง สิเอาหยังนี่ นี่ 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 สิเอาหยังนี่ <laughs> Mommy make food. Go play. Mommy make food. Go play. Yeah, yeah, go play. ไป Go play with Alexander. Go. สกายมากวนน้องหานี่ น้ำสลัดโรยลงไป เป็นตาแซ่บบ่พี่น้อง หน้าตาสลัดพี่น้องคะ พี่น้อง ก่อนอื่นเราสิมาเต้นก่อนนะคะพี่น้อง เต้น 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 สกาย come on. เต้น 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 ตึง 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 โย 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 ตึง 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 สลัดพี่น้องคะ สกาย what are you สิมาเอาของ สิมาเอากะละมัง เอากะละมังบ่ได้ ผูกไว้ เอากะละมังบ่ได้ <laughs> ผูกไว้เห็นว่าจองไปสิลง อยากได้ของพี่น้องคะ สองแสบจอนกวน <laughs> สองแสบอลเวงพี่น้อง <laughs> อยากได้กะละมัง เอากะละมังบ่ได้ <laughs> น้องเอ็กเซนเดอร์พี่น้องคะ เซนเดอร์มากวนแม่ จ้า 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 Dance, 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 dance. พี่น้องคะ ลีลาในการเฮ็ดกับข้าวพี่น้อง โยเกิร์ต ซื้อมาไว้กินได้อาทิตย์หนึ่งพี่น้อง อันแนวนี้ ใส่กับขนมปังพี่น้อง ใส่ขนมปัง ครับ แซนเดอร์ come on.
แซนเดอร์ เบิ่งลูกไปนำพี่น้องคะ เฮ็ดอันเมนูเช้าไปนำ ใส่กับขนมปังพี่น้องคะ แซนเดอร์ โอ้ย เปื้อนแล้วนะ แม่นหยังกัน สองแสบอลเวงอลวน แซนเดอร์ come on. ขนมปัง แล้วก็ใส่อันนี้พี่น้องคะ แซนเดอร์ ใส่แครอทพี่น้องคะ แครอทลงไป ครับ แครอทพี่น้องคะ เอาแครอทที่เราซอยไว้ใส่ลงไป แล้วก็บีทรูทพี่น้องคะ รูทบีท What are you doing? Sander ลูกมาอีกแล้วพี่น้อง บีทรูทพี่น้องคะ รูทบีท พากันเล่นอยู่อันระเบียงทางนอก เที่ยวแนมเที่ยวจอบอยู่ เที่ยวจอบลูกพี่น้อง จะใส่นี่ค่ะ รูทบีทพี่น้อง นี่ค่ะ รูทบีท โอ้ย มันจะเหี่ย เมนูเช้าค่ะพี่น้องคะ อะโวคาโด พี่น้องใส่อะโวคาโดค่ะ จึงจึงจึง เดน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  อะโวคาโดค่ะ เมนูเช้าพี่น้อง มาปาดอะโวคาโดกันนะคะพี่น้อง ซ้ำเบิดละเล่นหลายพี่น้อง จะเป็นแนวนี้ค่ะ ช้ำหมดแล้วอะโวคาโด ตัดอะโวคาโดเป็นชิ้นพี่น้องคะ แล้วก็ใส่ลงไปพี่น้อง ขะมักเขม้นในการเฮ็ดอาหารพี่น้องคะ แทนแทนแทน แล้วล่ะพี่น้องคะ เมนูเช้าของเราวันนี้ ขนมปังอีกเช่นเคยพี่น้องคะ พี่น้อง เป็นตากินบ่พี่น้องคะ ขนมปัง เมนูเช้าของเฮาพี่น้อง เป็นตาแซ่บบ่ นำเสนอเมนูเช้าวันนี้ค่ะ สลัดไข่ แล้วก็ขนมปัง ใส่โยเกิร์ต ใส่อันผลไม้นานาชนิดพี่น้องคะ นี่ล่ะค่ะเมนูเช้าๆของ มาชิมเบิ่งพี่น้องคะ มาชิมเบิ่ง มันสิแซ่บส่ำใด เอาชิ้นใดก่อนพี่น้อง ชิ้นนี้ก่อนพี่น้องคะ เปิดอัน พี่น้อง เป็นตาแซ่บบ่ หน้าตาเมนูเช้าพี่น้องคะ เดี๋ยวมาลองชิมกันเลยนะคะ พี่น้องคะ แซ่บพี่น้องแซ่บ อันนี้สลัดพี่น้อง สลัดสเปนิชพี่น้องคะ ผักสเปนิช แซนเดอร์ come on. What you doing? What do you want? What do you want? What do you want? สิเอาขนม มาละสองแสบพี่น้องมากวนละ พากันไปเล่นทางนอกมา พี่น้องนี่แหละค่ะ เมนูเช้าของเฮานะคะ พี่น้องคะ พี่น้องคะ เดี๋ยวสิขอโตไปกินอันเมนูเช้าก่อนนะคะ เดี๋ยวสิขอจบคลิปไปส่ำนี้ก่อนนะคะ พี่น้องคะ ให้พี่น้องทุกคนนะมีสุขภาพแข็งแรงนะคะ พี่น้องคะ เดี๋ยวมาพ้อกับอัน คลิปต่อๆไปนะคะ กับสองแสบนะคะ พี่น้องคะ ถ้าพี่น้องมักก็ให้พี่น้องกดไลค์กดติดตามนำนะคะ พี่น้องคะ เมนูของเฮาพี่น้องเป็นตาแซ่บบ่นี่ <laughs> สิขอจบคลิปไว้ส่ำนี้ก่อนพี่น้องคะ นี่แหละค่ะ บรรยากาศเมืองหนาวพี่น้อง เดี๋ยวมีโอกาสสิถ่ายคลิปให้พี่น้องเบิ่งเรื่อยๆนะคะ พี่น้องคะ ถ้าพี่น้องมักก็ให้พี่น้องกดติดตาม กดไลค์นำนะคะ พี่น้องทุกคนมีสุขภาพแข็งแรงนะคะ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายนะคะ สุขภาพแข็งแรงค่ะ บ๊ายบาย เจอกันใหม่คลิปต่อไปค่ะ บ๊ายบาย ป๊าด